อุ้ย โอ้พี่ขอไปหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มืดหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมมาตั้งตอน หกโมงนะครับ มาทันพระสวดพอดีนะครับ เป็นงาน ขาวดำนะครับ บรรยากาศบ้านงานนะครับ รถตู้ลำโพงจอดตรงนู้นนะครับ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะปิดคลุมผ้าไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะตอนเย็นพรุ่งนี้นะครับ ค่อยจะได้มาเปิดให้พระสวดอีกรอบหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ
ที่อ่านไปนี่คือเป็นผู้ที่เสียชีวิตแล้ว นะครับเป็นผู้เสียชีวิตแล้วเพิ่งผู้ตีผู้เก้า เอกสารที่จะต้องได้เตรียม หลักฐานที่นำมาเพื่อเป็นการรับรอง มรดกสิทธิ์ในกรณีที่เจ้าของที่สปท
ตู้เบสก็มี หกดอกเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ
ประสงค์รับนะครับ
ฮอนสองตัวนะครับ แล้วก็เสียงกลางสองตัวนะครับ
บัตร มรณะนะครับสำเนาใบมรณะบัตรนี่แหละนะครับ มีสำเนาคู่สมรสยังแต่เอาแน่ไปนะ
ต้องได้ซื้ออีกเยอะนะครับ ดอกเบ็ดน่าเพิ่มอีกสองดอกนะครับ มันขาด แล้วก็ เสียงกลางนะครับ ก็อยากได้สักเป็นสี่ใบนะครับ
ของมรดกสิทธิ์ นะครับเป็นเรื่องผู้รับมรดกสิทธิ์นะครับ จากเจ้าของสปก ในการเรียงไล่คือ ผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ครับสำหรับ ในตอนนี้ครับจะมีเรื่องประชาสัมพันธ์ แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับผู้เจ้าปฏิบัติออกบิณฑบาต
เราไม่มีเสานะครับ ก็เลยต้องติดไว้อย่างนี้นะครับ เพราะหมู่บ้านอยู่ฝั่งนี้นะครับ
จากมูลนิธิรัศมีมณีรัตน์
หมู่บ้านใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ก่อนสิริเรื่อง ต้องป่าป้า
อันนี้เป็น ฟิตแบตนะครับ เขาบอกว่ามันกันหอนนะครับ ลองซื้อมาลองดูนะครับ แต่ว่าของที่อยู่ในกล่องกับนอกกล่องไม่ตรงปกนะครับ เป็นของก๊อปนะครับ ของจีน ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ในรูปของเขาเป็นตัวสีเขียวนะครับ แต่ว่า ไม่ในกล่องเลยครับ แต่เอามาแล้วมันเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะลองดูนะครับ ว่ามันจะกันหอนได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวจะลองทำคลิปเปรียบเทียบนะครับว่า ระหว่างใช้กันหอนกับไม่ใช้นะครับ จะต่างกันไหมนะครับ ไฟดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงเบาๆนะครับ เปิดแรงยังไม่ได้นะครับ ผมใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือนะครับ เปิด ให้ ตัวรับ Wi-Fi ของโน้ตบุ๊กนะครับ ฝั่งนี้เป็นดอกท้ำสองใบนะครับสองดอกนะครับ ฝั่งนี้เป็นระห่ำไว้ห้าสี่ดอกนะครับ เร่งขึ้นเท่ากันนี่เสียงต่างกันมากเลยครับ ถ้าจะ ทำข้างละสามดอกมันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าดอกทำมันวอยเล็กนะครับ มันปนกับวอยใหญ่ไม่ได้นะครับ ก็เลยเอาไว้ชแนลเดียวเลยนะครับ สองดอก เปิดเบาๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาเสียงเบสนะครับ มาไว้บนเสียงกลางนะครับ ก็จะยกเสียงกลางขึ้นอีกนะครับ จะทำให้มันเป็นหกดอกนะครับ หกใบนะครับ บนหัวรถนะครับ ตอนนี้ยังทำคานล่างไม่เสร็จนะครับ กลัวมันหักก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับ ต้องซื้อตู้ใหม่หกใบนะครับ ยังมองอยู่ว่าเอาค่ายไหนดีนะครับ พอแนะนำกันได้ไหมครับ ค่ายไหนน่าจะดีนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับ อยากได้แน่นๆนะครับ จะใส่ดอกระห่ำนะครับ วอยห้า ว่าจะเป็นว่าจะซื้อระห่ำเพิ่มอีกคู่นึงให้มันเป็นหกดอกนะครับ จะใส่ไว้ข้างหน้าหกดอกนะครับ แล้วก็เอา ตู้แฟลชไว้ข้างหลังนะครับ สองใบสี่ดอกนะครับ คงปีหน้าครับ <laughs> ปีนี้ยังไม่มีงบนะครับ แต่ว่าตู้ข้างหน้าว่าจะขึ้นปีนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี มีตู้สูตรไหนนะครับ ที่จะแนะนำก็ แนะนำมาได้นะครับ ผมยังไม่รู้ว่าจะขึ้นสูตรไหนนะครับ ตู้ก็ไม่ค่อยได้ฟังเสียงจริงนะครับ ฟังแต่ในคลิปก็ตัดสินใจไม่ได้นะครับ เพลงก็ไม่รู้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็จะตัดออกนะครับ ถ้ามันขาดขาดหายหายก็แสดงว่าผมตัดออกนะครับ
บุญเกิดจากต้องกล้วยบ่ได้เกิดจาก ใบขาม ใบขามนอข้าวต้มบ่ได้เพิ่นว่า มันเลยบ่เกิดจากบุญ นอกจากจากสิใส่ต้มไก่ต้มอึ่ง ไป
เดี๋ยวผมจะลองแทงเสียงฮอนขึ้นนะครับ
เฮาก็สิบ่มีนี้ เพิ่นจะบอก
จะลองเอาฮอนขึ้นให้มันหอนนะครับ
บุญเกิดจากแม่ทองแดงจันเขียว อืม มันเป็นจั่งซั้น อ่าบุพเพกรรมเพิ่นว่า
อืม
ผู้ใดสั่งมาทำมา จังใด
ก็
จะได้ไปตาม
น่าจะใช้ได้อยู่ประมาณนึงนะครับ
อ่า
เพราะว่าปกติเนี่ยมันหอนแล้วนะครับนี่แทงแรงขึ้น
ผู้มีลูกมีหลานมานำ
เพราะว่า
อดสาเอา
ไมค์ไมค์ของคนพูดอยู่ห่างปากนะครับ
โอ้ยไม่ยากแต่นอกเป็นนี่มันมีลูกมีหลาน
ไมค์มันจะได้ยินเสียง ของลำโพงก่อนมันต้องหอนอยู่แล้วนะครับ
มันเรื่องธรรมดาเป็น เป็นกงจักร
เนี่ยครับ
พอลงจังหน่อยนุ่น
มี
เป็นกงจักร วัฏจักรของชีวิต มีลูกมีหลานมานำ แต่เป็นเรื่องธรรมดา
มีเสียงวิ่งวิ่งแต่ว่าไม่หอนนะครับ
มันบ่มีแต่เฮาดอก ลูกหลานมีหลายผู้หลายคนมานำกัน
เดี๋ยวต้องรอคนที่พูดแรงๆนะครับ เดี๋ยว ค่อย ดูคนที่เขาพูดแรงนะครับ ว่าจะหอนหรือเปล่านะครับ
บอกมาวันนี้ไม่บนตีข้อง